เทคนิคดูแลรักษารถ BigBike เบื้องต้น การเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่ควรเติมน้ำมันเกินแผ่นวัดระดับที่ขอบปากถัง การปิดฝาถังน้ำมัน จัดตัวล็อกให้ตรงกับร่องที่ขอบปากถัง กดฝาจนสุด ถ้าฝาถังยังไม่ล็อก จะไม่สามารถดึงกุญแจออกได้ การตรวจสอบคันเร่ง ดับเครื่องยนต์ บิดคันเร่งให้เปิดสุดและปิดสุด เช็คการเลี้ยวของแฮนด์และระยะฟรีคันเร่งที่ถูกต้อง ถ้าคันเร่งหมุนไม่คล่องตัว สายคันเร่งเสียหาย ให้นำรถไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Honda Big Wing ทันที การปรับตั้งระยะฟรีของสายคันเร่ง 1. เลื่อนปลอกหุ้มออก 2. คลายน็อตล็อก 3. หมุนตัวปรับตั้งให้ระยะฟรีอยู่ระหว่าง 2-6 มิลลิเมตร 4. ขันน็อตล็อก เลื่อนปลอกหุ้มกลับและตรวจเช็คอีกครั้ง